ยิ้มแฉ่งแล้ววะ
รออะไรอ่ะ
ทำไมจอมันแหลกวะ
เรียบร้อยโดนในแล้ววินนี้เว้ย หกสิบ สวยผมนัดใบล็อก
คน
สี่สิบ
กับพี่ชายคนนี้ว่ะที่กู
สามสอง
สวยสวยสวยพี่ล็อก
ไม่ไม่
พลังแต้มพลัง
สิบสองแปดสี่ศูนย์
โอ้
เก่งมาก
แก้แก้ไหมน้องแก้ไหมแก้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อารีนน้องแก้ไหมอารีน
นับนับมาเดี๋ยวนับมาเดี๋ยวโอ้มัน
โอ้อารีนพี่จออารีนหนี
Just let me know that you gon' ride for me cause I'm gon' ride with you Baby ไม่ต้องห่วงคืนนี้เราจะออกไปปวดฉันจะยืนอยู่ข้างๆเธอทั้งคืนแบบไม่มีใครมากวนอาจจะมีเธอคนเดียวที่รู้ว่าตัวกูนั้นแม่งโคตรจะป่วยมันมีคนหลายคนที่คิดว่าเพลงกูนั้นแม่งโคตรจะห่วยและกูนั้นจะไม่มีวันนี้ถ้าเกิดที่ผ่านมาก็ไม่มีเธอช่วยกูก็เป็นแค่เด็กแห่งซวยไม่ได้เกิดมาแต่แต่แรกแล้วรวย uh บางทีกูก็เซ็งตัวเองที่ทำให้เธอนั้นไม่พอใจทุกการกระทำและทุกคำหยาบกูรู้ตัวเองว่ามันมากเกินไปการจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นสำหรับคนคนหนึ่งมันไม่ยากเกินไปกูมองแฟนเหมือนกับแม่ของกูกูไม่อยากจะคิดที่จะพรากเธอไปกูเล่ามาเป็นระยะเวลานานที่กูจะได้พาแฟนกูออกจากไทยต่างประเทศมันนั้นหนาวมากกูเลยบอกให้แฟนสั่งมาใครกูไปอยากไปเที่ยวข้างนอกก็ได้แต่ว่าหัวใจกูห้ามให้เธอออกไปถ้าเธอออกไปแล้วกูนั้นจะเลือกใครผู้หญิงคนอื่นกูไม่เคยจะไว้ใจ
สวยอะ
no เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้รู้สึก safe เธอสอนให้กูรู้จัก map ของกรุงเทพเธอสอนให้กูได้รู้เกี่ยวกับเลขกูบอกกับเธอว่ากูไม่ใช่เทพรักที่กูช่วยเธอไม่มี fake เธอประทับใจกูเพราะกูเท่เอาใจเธอเกลียดน้ำยาที่กูเทเธอพูดว่าบางอย่างมันไม่เท่เธอบอกว่าเบาบางก็ดีนะเจกูน่ะชอบตอบกลับไปว่าโอเคที่กูแดกเล่นกูเคยอยากจะลืมเพลง
ยี่สิบ
ที่กูแดกเล่นกูเคยอยากจะลืมเพลง
สองแปด
I know my side I'm gonna get paid
สวย
สาวๆเขารู้กูทำด้วยตัวเอง บัตมันเนี่ยสปอตลินเยอะกว่าเฮลี่ กูเพิ่งจะซื้อเป็นอนาคตเป็นเบลี่ กูชอบที่แฟนกูไปยืนเชียร์ข้างเวที Yeah พยายามทำให้ความรักมันพอดี Yeah บางทีที่เอาใจตัวเองมากไปขอโทษที แล้วก็ยังสับสนแฟนๆที่อยากได้โอมี มันก็อยากให้กูกลับไปในช่วงที่โอดี ติดยาหนัก ช่วงที่คนคิดว่ากูเท่แต่กูว่าไร้สาระทุกวันนี้กูไปเที่ยวต่างประเทศและเริ่มทำงานหนักก็เหมือนกับเพลงนี้กูทำจนถึง the sun comes up yeah.
เฮ้ยเด้งออโต้
สี่สิบนะสามสอง
กดไปเลยกดไปเลยไม่ต้องเด้งไม่ต้องเด้งกดไปเลยมันเด้งไม่เข้าหรอก
แปดสี่ มาเดียวสวย